สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตำข้าวหมกไก่กันนะครับ วันนี้ <coughs> เราก็ไปซื้อไก่มาจากโลตัสนะครับ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้น แล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับได้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับผงข้าวหมกไข่เราซื้อมาแล้วนะครับ เราก็ฉีกเลยนี่เสร็จแล้วก็มีข้างในมี2ซองนะครับ รู้สึกว่า มี2ซองแล้วก็ฉีกซองหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เทลงไปในไก่เลยนะครับ เทเลยนะครับ เทหมดไปเลยซองหมักไก่ไว้ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เมื่อเทเสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับนี่ครับจะได้ไก่สีเหลืองๆนะครับ คลุกเลยครับ นี่ก็จะมีส่วนผสมของที่เราเทผงข้าวหมกไปแล้วครับ ก็จะมีที่เหลือก็จะมีซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีพริกไทยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็ส่วนผสมสุดท้ายก็คือนมสดนะครับ เทไปแล้วก็หมักไว้ประมาณ15นาทีนะครับ อันนี้ครับเราก็เตรียมข้าวนะครับหุงแล้วแต่ใครจะเอาปริมาณเท่าไหร่นะครับ ล้างข้าวให้สะอาดนะครับ แล้วก็เทน้ำออกแล้วก็เตรียมเพื่อจะเอาไก่แล้วก็น้ำหมักลงไปในนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำไก่นี่นะครับ หมักแล้ว15นาทีนะครับ ไก่นี้เราก็เอามาใส่ไว้ในหม้อเลยนะครับ แล้วก็เทน้ำทั้งหมดลงไปในหม้อนะครับ เพื่อจะหุงข้าวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเติมน้ำให้ได้ปริมาณตามที่เราหุงปกติเลยนะครับ หรือว่าเติมให้มากกว่านิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ ไก่จะได้สุกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ ของทั้งหมดเนี่ยปาไปหุงนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็กดเลยนะครับ ครับระหว่างรอข้าวสุกนะครับเนี่ยตอนนี้ก็กดหม้อแล้วครับ ก็เราก็มาหั่นหอมกันนะครับ เพื่อจะทำหอมเจียวนะครับ เป็นโรยหน้านะครับ นี่ครับหอมเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็โรยเกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เตรียมลงทอดนะครับ ตั้งกระทะตั้งไฟไว้นะครับ และแล้วนะครับเมื่อเจียวเสร็จนี่หอมก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้มันจะออกเหลืองนิดหน่อยนะครับ เข้มนิดหน่อยครับนี่กินได้แล้วนะครับ กินได้แล้ว อร่อยแล้วครับแค่หอมเจียว และแล้วนะครับเราก็ได้ข้าวหมก หอมหวานชวนน่ารับประทานมากเลยนะครับ ลองทำกันดูนะครับที่บ้านครับ สามารถทำกันเองได้ครับ บ๊ายบาย